ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรนิกรเยนตาครับวันนี้นะครับอยากจะมาคุยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของ ภาวะไขมันในเลือดนะครับวันก่อนนะฮะได้ อ่านนะครับในไลน์ของลูกศิษย์คนหนึ่งนะที่ส่งมาให้ นะปรากฏว่านะครับมีภาวะไขมันในเลือดหรือว่านะฮะไอตัวคอเลสเตอรอลเนี่ยนะครับนะห้าร้อยกว่า นะมี แอล ดี แอล นะครับนะสองร้อยกว่านะมี เอช ดี แอล หรือว่าไขมันตัวดีเนี่ยนะครับประมาณสักสี่สิบกว่า นะมีไตรกลีเซอไรด์ร้อยกว่าๆนะครับซึ่งเห็นแล้วตกใจนะครับเพราะว่า นะเพราะว่าไขมันสูงระดับนี้เนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะอันตรายแล้วก็ถ้าทิ้งไว้นานๆเนี่ยนะครับมีผลต่อนะฮะความดันในเลือดนะครับซึ่งจะอาจทำให้นะครับความดันในเลือดสูงขึ้นเนื่องจากว่าไขมันถ้ามันอยู่ในเส้นเลือดเยอะๆนะครับมันจะไปทำให้ผนังเส้นเลือดหนาขึ้น นะครับแล้วก็หัวใจเราก็จะทำงานหนักขึ้นในการปั๊มเลือดที่จะไปนะ ส่งที่อวัยวะอื่นๆนะครับครับภาวะไขมันในเลือดนะครับนะส่วนใหญ่ในปัจจุบันนะหลังจากที่เรามีการพัฒนาประเทศขึ้นมานะแล้วก็มีเทคโนโลยีที่จะมาใช้แทนแรงงานคนเนี่ยเราสบายขึ้น นะครับเราออกแรงน้อยลงแต่เรากินอาหารที่มันมีพวกไขมันนะเป็นอาหารที่เป็นสไตล์ตะวันตกเนี่ยเยอะขึ้นนะครับอาหารหวานมันเค็ม นะฉะนั้นนะครับภาวะน้ำหนักตัวก็เกินก็เกินปกตินะครับอย่างที่เราเห็นนะนะแม้แต่กระทั่งเด็กนะครับนะเด็กชั้นประถมนะนะลองไปดูนะครับเนี่ยมีภาวะนะโภชนาเกินกว่าปกติเนี่ยเยอะมากนะก็คือพูดง่ายคืออ้วนง่ายนั่นแหละครับในที่สุดก็จะเป็นนะโรคเกี่ยวกับเรื่องของไขมันในเลือดสูงครับครับไขมันในเลือดนะครับนะ มันอยู่มีตัวที่สำคัญอยู่สี่ตัวนะก็คือหนึ่งคอเลสเตอรอลนะเวลาเราเจาะเราดูค่าเป็น total cholesterol ไม่ควรจะเกินสองร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ นะอีกตัวหนึ่งนะครับคือ แอล ดี แอล Low Density Lipoprotein นะตัวนี้ก็ไม่ควรจะเกินนะครับสัก นะร้อย สักร้อยสามสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์อีกตัวหนึ่งก็คือไตรกลีเซอไรด์นะฮะก็ให้ดีก็ประมาณสักเจ็ดสิบถึงร้อยนะฮะมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะและอีกตัวอีกหนึ่งนะครับเป็นตัวที่ดีเราเรียกว่า เอช ดี แอล High Density Lipoprotein ซึ่งตัวนี้ก็นะแล้วแต่ผู้หญิงผู้ชายนะครับก็ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ นะครับอันนี้ก็เป็นค่าที่เหมาะแต่ทีนี้นะครับคนเรามันแปลกเนาะนะไอตัวร้ายๆเนี่ยนะกลับสูงไอตัวดีๆกลับต่ำ ครับถ้า แอล ดี แอล ไตรกลีเซอไรด์สูงปุ๊บนะฮะ total cholesterol มันก็สูงตามนะครับเช่น total cholesterol นะฮะห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยเนี่ยนะครับปรากฏว่าเส้นเลือดเนี่ยครับนะรูเส้นเลือดเนี่ยค่อนข้างที่จะแคบละนะครับเพราะว่ามันไปนะครับนะพอกบริเวณด้านในของเส้นเลือดทำให้เกิดสิ่งที่นะครับสำคัญคือภาวะความดันโลหิตสูงนะครับนะครับฉะนั้นนะฮะการที่จะใช้ นะครับชีวิตประจำวันนะครับให้ให้สบายให้เหมือนปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายฉะนั้นนะครับก็อยากจะนำเรียนพี่น้องนะครับหรือว่าท่านผู้ชมนะครับนะการระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องไขมันนะครับหนึ่งนะครับนะหนักเช้าเบากลางวันผ่อนเย็นอันนี้สำคัญมากนะอาหารมื้อเช้าเป็นอาหารสมอง นะครับนะมื้อกลางวันนะครับนะจะช่วยในเรื่องของการให้พลังงานมื้อเย็นนะครับเป็นมื้อที่อันตรายมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสะสมนะอาหารเยอะๆถ้าเรากินเยอะนะพวกไขมันพวกคอเลสเตอรอลเนี่ยเยอะมากนะการออกกำลังกายนะครับนะพยายามเดินอย่างน้อยวันละ สามถึงห้าพันเก้า นะครับอันนี้สำคัญมากทีนี้ถามว่าจะมีอะไรมาช่วยเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องไขมันสูงไหมสมุนไพรหลายตัวครับสามารถที่จะลดไขมันในเลือดได้โดยเฉพาะสารในกลุ่มของสารจิปิโนไซด์นะครับสารพวก cordycepin และพวกโพลีแซคคาไรด์นะสามารถที่จะลดไขมันนะไขมันตัวร้ายเพิ่มไขมันตัวดีทั้ง แอล ดี แอล ไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลเนี่ยนะลดได้ค่อนข้างที่จะดีในขณะเดียวกันก็จะไปเพิ่มในส่วนของตัว เอช ดี แอล เนี่ยให้กลับขึ้นมาเป็นปกติได้อันนี้สำคัญแล้วลองศึกษาดูว่านะครับไอไอไอสารเภสัชสารแสนสี่ตัวเนี่ยมันอยู่ในสมุนไพรตัวไหนนะครับแล้วก็พยายามที่จะกินให้นะครับให้พอเหมาะพอควรนะการจะใช้สมุนไพรอะไรต้องศึกษานะครับต้องดูงานวิจัยนะต้องปรึกษาผู้รู้นะขณะเดียวกันครับก็อย่าไปทิ้งยาแผนปัจจุบันนะแล้วก็การปฏิบัติตัวที่ดีก็คือเรื่องการออกกำลังกายการกินอาหารที่เป็นประโยชน์ครับนะโอกาสต่อไปคงจะพูดเกี่ยวกับสมุนไพรนะฮะกับโรคอื่นๆนะที่สำคัญและก็น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมครับผม